สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ขับไปคุยไปมาคุยกันช่วงเย็นนะฮะ ขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับแดดเปรี้ยงทั้งวันเลยตอนนี้ก็ถือว่าแดดแรงอยู่นะ ผมนั้น สี่ห้า วันมันได้กินข้าวไม่อร่อยนะครับโดยเฉพาะในข้าวเย็นเรียกว่าแทบจะกินข้าวไม่ลงเลยทีเดียวนะครับมันเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบได้ ก็เลยนึกอยากจะลองเมนูที่เราไม่ค่อยได้กินนะครับก็คือเป็นอาหารอีสาน จริงๆแล้วก็เป็นคนอีสานนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้กินอาหารบ้านเกิดตัวเองสักเท่าไหร่ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับทุกคนน่าสังเกตดูรถตู้ขวามือผมนะ นี่โอ้โหดีนะครับที่ผมมาไม่เร็วนักถ้าผมมาเป็นร้อยเนี่ยโหน่าจะเบรกกันตัวโก่งกันนี่เยอะ วันนี้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปหาหมกหน่อไม้ครับ เพราะว่ามีร้านที่เคยซื้อเคยเคยเห็นอยู่นะฮะในที่ตลาดอ่าวอุดม มีหลายหมกก็หมกปลาซิวหมกหน่อไม้หมกกุ้งนะครับหมกหัวปลีกล้วยครับ เผื่อว่าจะได้กินข้าวให้มันได้เยอะกว่านี้หน่อย อากาศมันร้อนฮะ ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็น อ่าวอุดมนะครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยสร้างทางกันเรียกว่าลำบากนะใครเอารถมาโดยเฉพาะในช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ย มอเตอร์ไซค์นี่ก็ต้องมุดกันหน่อยละฮะ ไทยออยล์ด้านขวามือผมครับ เลยนี่ไปประมาณสักสองกิโลฮะก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมครับ นิคมอุตสาหกรรม แหลมฉบัง เห็นไหมฮะตอนนี้ห้าโมงกว่านี่แดดยังเปรี้ยงเลยครับ ทางก็จะเรียกว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เอารถยนต์มาเนี่ยติดกันยาวเลยนะฮะถ้าหลังหกโมงไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานพอดีนะฮะ เห็นไหมครับว่าถ้าเอารถยนต์มาตลาดเนี่ยจะไม่ค่อยมีที่จอดสักเท่าไหร่นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามาต้องรีบมาเร็วๆหน่อยนะฮะถ้าประมาณสักหลังหกโมงไปเนี่ยจอดยากครับ แม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้อาจจะยังว่างอยู่ มาถึงแล้วครับทุกคน โอเคฮะ โอ้โหคนพึบเลย จะไปสำรวจดูก่อนครับสิ่งที่อยากได้ในเย็นนี้จะมีหรือเปล่า อาหารอีสานนะครับ เห็นบอกว่ากินข้าวไม่ลงไม่ใช่ว่าไปตรอมใจอะไรนะไม่มีให้ไม่เกี่ยวครับ คนแน่นเลยครับ ของกินเพียบเลยนะฮะ ใครที่อยู่ใกล้เคียงแถวศรีราชาอ่าวอุดมเนี่ยมาได้ครับ ตลาดนี่เปิดทุกวันฮะ แต่เปิดประมาณสัก สี่โมงเย็นครับ เป็นต้นไป ผมเดินเลาะดูแล้วเหมือนจะไม่มาฮะ คนที่เขาขาย ก็เลยต้องจัดตัวนี้ก่อน
เอาต้มขมนะฮะ
เอานี่ก็อยู่ในประเภทอาหารอีสานเหมือนกันครับ ต้มต้มขมฮะ ต้มแซ่บ จริงๆร้านทุกร้านเนี่ยรับ เราชนะนะฮะ
เอาห่อหนึ่งครับผมใส่นี่ก็ได้ฮะ
เอาใบอะไรดีใบโหระพาหรือใบยอดี
เอา เอา โหระพาแล้วกันฮะ
มีห้าบาทไหม ยอนะแป๊บนึง
ไม่มีครับผม ขอบคุณครับ
นี่ครับเห็นจะมีป้ายเราชนะป้ายอะไรนะมสามสิบสามใช่ไหมฮะ มาใช้สิทธิ์กันได้นะครับ แทบจะทุกร้านเลยล่ะ แตงโมน่ากินน่าจัดสักหน่อย
เอานี่ครับผม
เดี๋ยวซื้อผักสักหน่อยครับ
เท่าไหร่ครับผม
สี่สิบบาทครับลูกพี่ ขอบคุณครับ
ครับ
มีครับทุกอย่างเลยครับ
โอเคแล้วครับ ผมก็คงต้องกลับก่อนเพราะว่าถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเป้มันเล็กฮะ ซื้อของได้ไม่เยอะครับ ปรากฏว่าฟาวฮะ ผิดแผน สิ่งที่อยากได้ไม่มีฮะ ป้ากับลุงไม่มา ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ ก็เลยได้ ต้มขมไปครับหนึ่งถุงแล้วก็เป็นห่อหมก น่าจะเป็นห่อหมกไข่ปลาอินทรีหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองไปแกะดูให้ดูที่บ้านนะฮะ ตรงนี้ก็หน้ามอเกษตรครับ มอเกษตรอยู่ฝั่งขวามือก็จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเข้าศรีเข้าศรีราชาฮะตรงนี้ จริงๆแล้วฝั่งขวามือนี่หลายคนเลือกที่จะขึ้นสะพานนะมอไซค์ แต่ผมไม่ขึ้นดีกว่าฮะ เดี๋ยวมีคนตาดีแอบเห็นเดี๋ยวจะแซวผม เอ๊ะคุณปุ้ย ขึ้นสะพานได้ยังไงมอเตอร์ไซค์เขาห้ามนะ เดี๋ยวผมโดนล้ออีกครับ ก็เลยวิ่งเส้นล่างดีกว่า แดดแรงได้ใจจริงๆครับช่วงนี้ อยู่บ้านแทบจะเป็นลมนะฮะ ออกจากพัดลมไม่ได้เลยครับ ตัวเหนียวทั้งวันเลย ตรงนี้มันบรรยากาศดีนะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่มันจะเย็นดีเลยครับ เพราะว่าป่าเขาต้นไม้เยอะ ถ้าใครซื้อคอนโดที่อยู่ด้านบนนะเห็นไหมฮะ อยู่ด้านหน้าผมเนี่ย โอ้โหวิวน่าจะดีครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นมองเห็นทะเลฮะ ฝั่งขวาก็จะเป็นภูเขา โค้งความเร็วสูงที่มูเจโร่ฮะ <laughs> อารมณ์ยังค้าง MotoGP อยู่ เอาละฮะทุกคน เดี๋ยวกำลังจะถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจะลองไปชิมดูซิว่าได้เรื่องแค่ไหนฮะสำหรับกับข้าวผม จะทำให้ผมกินข้าวลงกินข้าวได้อร่อยขึ้นหรือเปล่า วันนี้ฮะ
หลังจากที่ผมไปเดินเลาะอยู่ตั้งนานนะฮะ ไม่มีครับสิ่งที่ผมต้องการ ห่อหมกร้านโปรด ก็เลยได้แต่ตัวนี้มา อันนี้น่าจะเป็นห่อหมกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อ๋อ นี่ฮะ เขาเรียกอะไรผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ แล้วก็ต้มแซ่บฮะ นี่แล้วก็แตงโม อันนี้สามสิบบาทนะลูกเนี้ย อันนี้เป็นไข่ปลาอินทรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แล้วใส่โหระพานะครับ ไอ้เขียวๆเนี่ย จริงๆมันมีสองสูตร สูตรหนึ่งก็คือใส่อะไรนะ ใส่ใบยอ แต่ผมเลือกที่จะเอาโหระพา คือจุดประสงค์จะไปจะไปหาห่อหมกที่เป็นหมกหน่อไม้ หมกหัวปลีนะ หัวปลีกล้วยครับ แล้วก็พวกปลาซิวพวกอะไรเงี้ย อาหารอีสานนะฮะ ต้องการแบบนั้น ปรากฏว่าป้าแกไม่มาฮะร้านที่แกขายที่ผมเคยกิน อันนี้ก็ต้มแซ่บฮะ ต้มเครื่องใน อันนี้เป็นเนื้อนะฮะ บอกเขาว่าเอาขมๆนิดนึง นี่แหละฮะ อาหารเย็นวันนี้ จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอชิมดูสักคำหนึ่งกันนะ ร้อนมาก อืม ไม่ร้อนเท่าไหร่ ผมพลาดไปอย่างหนึ่งทุกคน ผมลืมซื้อข้าวเหนียวมา <laughs> เวรกรรม <laughs> มีฮะ มีข้าวสวยอยู่ครับ แต่อาหารอีสานต้องกินกับข้าวเหนียวดิ ถูกไหม เซ็งเลยฮะ ก็ต้มเครื่องในใช้ได้อยู่นะ อืม วันนี้ว่าจะไป พามดแดงออกไปกินลมชมวิวสักนิดหนึ่งนะฮะ <coughs> แดดแรงเหลือเกิน ร้อนนะตอนนี้ ก็เลยเปลี่ยนแผน จริงๆมันต้องไปในสัปดาห์นี้แหละเพราะว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่มี MotoGP แล้วฮะ จะไปไหนก็ต้องรีบๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์มาจะไม่ว่าง อ่ะเดี๋ยว จะหกโมงนะฮะหกโมงละกินข้าวก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะได้รีบไป ทำคลิปรายการ MotoGP ต่อนะฮะแล้วยังเหลือคลิปของกีตาร์อีกด้วยนะฮะทุกคน โอเคครับไปละ